นำไปสู่การสร้างพีระมิดแดง ที่อยู่ใกล้ ๆ กันด้วยมุมคงที่ประมาณ สี่สิบสาม องศาทั้งอัน ซึ่งมันสมบูรณ์กว่า แข็งแรงกว่า แล้วสุดท้าย ความรู้นี้ก็ส่งต่อไปถึงยุคฟาโรห์คูฟู จนเกิดเป็นมหาพีระมิดที่กีซ่านั่นแหละครับ
โห มุมมองนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ มันเปลี่ยนภาพพีระมิดเบนท์ไปเลยนะ จากที่ดูเหมือนความผิดพลาดกลายเป็นคุณครูผู้ยิ่งใหญ่ที่สอนบทเรียนผ่านความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง
ใช่ครับ ประเด็นนั้นสำคัญมาก ความไม่สมบูรณ์แบบในที่นี้ไม่ได้แปลว่าล้มเหลวเสมอไป แต่มันคือกระบวนการเรียนรู้พัฒนา ซึ่งเป็นรากฐานของความสำเร็จที่ตามมา
แล้วถ้าไม่ใช่เรื่องวิศวกรรมอย่างเดียวล่ะคะ มีความเป็นไปได้อื่นอีกไหม มุมมองที่ต่างออกไปอีก
มีครับ มีอีกแนวคิดหนึ่งเหมือนกัน บางกลุ่มเชื่อว่า รูปทรงแปลกๆ เนี่ย ไม่ใช่แค่เรื่องโครงสร้างอย่างเดียว แต่อาจจะมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ symbolic meaning ซ่อนอยู่ด้วย
สัญลักษณ์เกี่ยวกับอะไรคะ